สวัสดีทุกคนที่ติดตามพี่ญาวันนี้เราพามาซื้ออะไรซื้อข้าว ข้าวที่หุงแบบวิธีที่พี่ญาลงให้ดูนะ เราซื้อยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคลิปนี้นะ แล้วก็เราจะมีเบอร์โทรให้ดูเลยนะว่า โทรมาถามทางก็ได้นะเจ้าของร้านนะ แล้วเจ้าของร้านเขาก็จะบอกนะว่าพี่ญาซื้อข้าวแบบไหนทำไมถึงหุงแบบนั้นได้ แล้วมันราคาไม่แพงนะ บางทีก็อยู่ที่กระสอบละ900กว่าบาทนะ แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว1,100 บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าเราซื้อข้าวแบบไหนเวลาเราเลือกซื้อแล้วก็ไปเจอกับเจ้าของร้านเลยนะ ไปตามไปเลย เราเลือกข้าวแบบไหนนะ ข้าวสูตรที่พี่ญาแจกใน YouTube ใน Facebook อะนะ นี่คือข้าวอะไรตาเพชรข้าวเหนียวนาปีกข6นะทำเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมข้าวเก่าอ่ะ มันกระสอบละ1,100 บาท แต่บางทีมันจะมี900กว่าบาทก็มีนะ แต่ว่าวันนี้พี่ญาซื้อยี่ห้อนี้ไปทำนะตราเพชร หรือไม่ถ้าไม่เข้าใจนะก็ไปถามเจ้าของร้านได้เลยนะ เจ้าของร้านอ่ะเอาเบอร์โทรเจ้าของร้านไปเลยนะ เขาจะมีข้าวราคาไม่แพงนะร้านนี้นะ อันนี้ได้เนี่ยโล26 บาทโอ้อันนี้ก็ได้เนี่ย แต่นี่มันเป็นข้าวใหม่ใช่ไหมถ้าข้าวใหม่อย่างนี้นะก็ต้องทำอีกแบบนะไม่ได้ทำแบบแช่น้ำร้อนนะ ข้าวใหม่แบบนี้แช่น้ำร้อนไม่ได้นะถ้าเป็นข้าวใหม่ๆนะ แช่น้ำร้อนต้องเป็นข้าวตัวนี้นะตัวเก่านะนี่ตัวเก่าๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะข้าวตัวเก่าๆอย่างนี้นะ ไปเราไปเอาเบอร์โทรเจ้าของร้านกันไปตามไป ถ้าใครสนใจอยากมาซื้อร้านนี้ก็มาเลยนะเจ้าของร้านไปดูเจ้าของร้าน เอาขอเบอร์โทรหน่อยเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอะชื่ออะไร
ชื่อพลอยค่ะ
อ่ะเอาเบอร์โทรไปเลยบอกเลยลูกบอกเลย
มองเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ย
เห็นนะ
หนูกินข้าวอยู่
โอเค เนี่ยเบอร์โทรนะใครอยาก
<laughs> ตามนี้เลยจ้า
ใช่คือพี่ญาจะใช้ข้าวเก่าจะไม่ใช้ข้าวใหม่เพราะเรานึ่งใส่น้ำร้อน
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ต้องแช่ข้าว
ค่ะ
ถ้าใช้สูตรนี้นะข้าวมันจะนิ่มนาน3 วัน
ใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะไม่บูด
อืม
แต่ถ้าไม่ดูแล้วแต่คนก็เอาข้าวใหม่ไปทำมันทำไม่ได้ไง
มาทำไม่ได้ใช่ไหม
ต้องใช้ข้าวเก่าเพราะพี่ญาที่ซื้อข้าวเก่าตลอดเลยใช่ไหมใช่
อ๋อได้เลยค่ะพี่
เอาใครอยากรู้ก็มาซื้อก็มาถาม
<laughs> ได้ค่ะ เข้าเพจร้านก็ได้นะคะ
ครับ
อยุธยาค้าข้าว
อยุธยาค้าข้าวนะโอเค
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปดูบริเวณร้านนี่ อยู่เลยแมคโครมาหน่อยเดียวนะเส้นตลาดไทยเนี่ยอยู่เลยแมคโครมาหน่อยเดียวนะเส้นนี้นะ เอาไป ใครซื้อข้าวไม่เป็นนะก็โทรถามแม่ค้าได้เอาไป นี่นะเข้ามาในแมคโครเส้นนี้เลยนะ โอเค ถ้าใครชอบติดตามนะ แล้วก็พี่ญาจะบอกว่าซื้อไก่ร้านไหนนะคลิปต่อไปเอาคลิปข้าวก่อน เอาคลิปข้าวก่อน ขอบคุณมาก
ทอดก็น่ากินไก่ทอดก็น่า
ร้าน
โอ้ยเขาน่ากิน
กิน
อยุธยาค้าข้าวนะ
อยาก
เอา
วิทยาค้าข้าวนู่นไงร้านที่พลอยทางทองข้าวไทยที่หนูซื้อประจำ
ไหน
นั่นไงนี่ไงอันเดียวกันเนี่ย
ไหน
นี่ไง
อ๋ออันนี้เหรอ
อันเดียวกันมีสาขาสองแล้ว
สังทองข้าวไทยเนี่ยนะที่ไปซื้อร้านนู้นนะ
ใช่ น่า
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้สาขาหนึ่งเขาสาขาสองลูกสาว
อ๋ ออันนี้เบอร์โทรนี่ร้านแม่นะ
ร้านแม่ร้านแม่
ร้านแม่แล้วแม่ไปยืนนู้นแม่ไปยืนนู้น
แม่ยืนตรงนี้เลยแม่
อันนี้ร้านแม่นะร้านแม่ก็มี
แม่ร้านแม่ร้านแม่
ลูกละเท่าไหร่วันเนี้ย
980
980นะเบอร์โทร
980เบอร์โทรนะคะ 089-500-1450 ค่ะ
อันนี้ร้านแม่นะ
ร้านแม่เจ๊ตุ๊กอยุธยาค้าข้าวค่ะ
โอเค ร้านสาขาเดียวกันนั่นแหละ
ของพี่ยาอร่อยเลิศ
จ้าจ้าโอเคตามมาซื้อกันได้นะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ยาพี่ยาคนมุงขายดีๆนะคะ
จ้าจ้าจ้า ข้าวร้านนี้ถูกและอร่อย
อร่อยและดี
แต่ต้องหุงสูตรพี่ญานะ
ต้องสูตรพี่ยาคนเดียวด้วยนะโอเคค่ะ
ใช่ใช่ ซื้อหอมกระเทียมเราไม่ต้องไปทอดเองมันเสียเวลาใช่ไหมเพราะว่าร้านนี้เขาขายไม่แพงแล้วก็อะไร ของเขากรอบและใหม่และสดนะเขาขายให้พี่ญามาพี่ญาซื้อมาตั้งหลายปีแล้วนะร้านนี้ไม่เคยเปลี่ยนร้านเลยนะเพราะว่าอะไร กระเทียมเจียวเขานี่นะโลอะไรนะเจ๊ กระเทียมเจียว 62แล้วก็ หอมเจียวหอมเจียว หอมเจียวโลละ125แล้วอะไร แล้วอะไร กระเทียมร้านนี้นะพี่ญาไปทำน้ำพริกนะกรอบนานแล้วก็หอมนานนะพี่ญาซื้อบอกคือเขาไม่ได้จ้างพี่ญาเนี่ยนี่พี่ญาบอกความจริงนะว่าซื้อร้านนี้มั่งคั่งหนูถ่ายไปถ่ายช้าๆอย่าไว้ดิ เราไปดูนะพริกร้านนี้คือใช้ดีสุดเลยที่พี่ญาใช้มานะ ใช้กันมานานแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนร้านเลยนะแล้วไปให้เจ้าของร้านเขาแนะนำว่ามีอะไรบ้างที่เขาขาย บ้างในร้านนี้นะไปเจ๊แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ พริกมีพริกจินดาเด็ดนะคะ จินดาก้านค่ะ แม่สายเด็ดค่ะ เด็ดใหญ่ค่ะ แล้วก็พริกนอกของจีนค่ะ
ที่รู้ว่ากระเทียมเจียวโลอะไร
กระเทียมเจียวโลละ62ค่ะ
62ถูกนะ
หอมเจียวโลละ
แล้วก็ หอมเจียว
125ค่ะ
ถูกมากร้านนี้แล้วก็ไม่แพงแล้วก็สวยสดเนาะโอเคถ้าเกิดอยากมีทุกอย่างมะขามมีหมดเนาะ
ค่ะ มะขามเปียกมีค่ะ
มี
น้ำมะขามมีค่ะ
ทุกอย่างอ่ะมีทุกอย่างอ่ะของแห้งอ่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะหอมแขก กระเทียมหัว กระเทียมแกะทุกอย่างเลยค่ะ กระเทียมโทนค่ะ
บอกพี่ญา
พี่ญาซื้อประจำเลยค่ะ
ซื้อมากี่ปีแล้ว
ซื้อมา5-6 ปีแล้วค่ะพี่ญา
ใช่ใช่
แนะนำน้ำมะขามหน่อย
ค่ะ
ใช่น้ำมะขามไหม
เนี่ยค่ะน้ำมะขาม 3A ภูเขานะคะ
โอเคโอเค
เกรดเอค่ะ
เกรดเอค่ะ
แนะนำ ไป เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
พี่ญาอ่ะวันนี้พี่ญาซื้ออะไรกระเทียมเจียว50 โล หอมเจียว30 โล พริกนี้ใช้สองสีนะ สีสวยกับสีสวยคือพริกอะไรพริกดิบ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพริกป่นดิบสีสวยพี่ญาใช้สองสีนะไปทำน้ำพริกนะ ซื้อตามกันได้นะ แล้วก็ช้างดำใช่ไหมมันจะเผ็ดและหอม
ได้ค่ะเผ็ดค่ะ
ช้างดำนะมันจะเผ็ดและหอมนะ แล้วก็พี่ญาใช้วันหนึ่งก็ประมาณนี้ทุกวันเนาะซื้อตามกันได้เลยแล้วก็กระเทียมปิงปองก็มีใช่ไหมมีทุกอย่างมีน้ำมะขาม
ค่ะของแก่มีค่ะน้ำมะขามมีค่ะ
อ่ะส่องไปดูส่องช้าๆส่องช้าๆอ่ะไปยกของขึ้นรถเลยลูก ของขึ้นรถเลย เอาขึ้นแล้วเหรอ
รวดเร็วรวดเร็วมาก
พริกสองสีด้วยนะ
พริกป่นดิบ 5 โล
อ่ะ ช้าๆอย่าไว้
ช้าง5 โล
เอาแล้วถ่ายมาที่แม่ถ่ายมาที่แม่ ถ่ายมาที่แม่ ถ้าใครอยากทำน้ำพริกอร่อยแล้วก็เก็บได้นาน ต้องมาซื้อร้านนี้นะคืออันนี้คือเขาไม่ได้ให้อะไรพี่ญานะแต่ว่าคือพี่ญาอยากบอกให้ทุกคนทำน้ำพริกอร่อยไง ก็เลยแนะนำร้านนี้นะเพราะพี่ญาซื้อประจำซื้อมานานแล้วด้วยนะอ้าวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามไปเรื่อยๆนะกดแชร์ด้วยนะจะได้รู้เคล็ดลับในการทำน้ำพริกว่าทำไมน้ำพริกร้านพี่ญาถึงอร่อยนะอ้าวขอบคุณมากบ๊ายบายนี่เจ้าของร้านกันบอกเจ้าของร้านเบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์โทร
0872050959ร้านมั่งคั่งค่ะ
ร้านมั่งคั่งนะโอเคขอบคุณมากนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลาดไทยนะนี่อยู่ตลาดไทยนะ ถ้ามาไม่ถูกโทรถามทางเจ้าของร้านได้นะขอบคุณมากบ๊ายบายบ๊ายบาย